เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ทุกท่าน และสวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนค่ะ สำหรับช่วงเวลาในการหาเสียงของวันนี้นะคะ เราจะพบกับหมายเลข1พรรครักทุกคน จะขึ้นมาแนะนำนโยบายของตนเอง จากสัปดาห์ที่แล้วให้เราฟังว่าจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หมายเลข1หน่อยค่ะ
เรียนคณะผู้บริหารคุณครูทุกท่านและสวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนค่ะ พวกเรามาจากพรรค
รักทุกคนหมาย
รักทุกคนหมายเลข1ต้องอยู่ข้างขวาหรือข้างซ้าย
ถึงจะได้ไม่รักเขาข้างเดียว
ดิฉันนางสาวกัญญาภาคมทอง ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนหมายเลข1ค่ะ
และดิฉันนางสาววิทยากรชุ่มการเป็นสมาชิกพรรครักทุกคนค่ะ สโลแกนของพรรคเราคืออะไรเหรอคะ
ทุกสิ่งที่ทำจะดีกว่าทุกคำที่พูดค่ะ
พรรคของเรามีนโยบายอะไรบ้างเหรอคะ
1. มีการส่งเสริมความสนใจด้านต่างๆ เช่น ด้านกีฬา ด้านดนตรี และด้านอื่นๆ ค่ะ
แล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างเหรอคะ
มีการเปิดกิจกรรมลายโชว์ทีมต่อยอดจากพี่สภาปีที่แล้วค่ะ โดยการส่งเสริมความหลากหลายระหว่างบุคคล ทั้งด้านกีฬา ด้านดนตรี และความสามารถด้านอื่นๆ เพื่อตอบสนองความหลากหลายของพี่น้องชาวฟ้าขาวค่ะ
นโยบายข้อต่อไปของเราคืออะไรเหรอคะ
ช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงเรียนค่ะ
แล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างคะ
นำขยะมาแลกเป็นของรางวัลค่ะ เช่น แก้วน้ำ10แก้ว หรือขวดน้ำ10ขวด มาแลกของรางวัล เพื่อให้โรงเรียนเรามีความสะอาด แถมคนที่ช่วยกันรักษาความสะอาดยังได้รับของรางวัลอีกด้วยค่ะ
หูทำความดีแล้วยังได้ของรางวัลอีก อย่างนี้ต้อง
กาแฟที่ดีต้องเบอร์ดี้ อยากได้ประธานดีๆต้องเบอร์1ค่ะ
ฝากพรรครักทุกคนหมายเลขหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวฟ้าขาวด้วยนะคะ และในวันนี้
และในวันนี้พวกเราพรรครักทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
พรรครักทุกคน ต้องขอตัวลาไปก่อน
เป็นยังไงกันบ้างคะ พอได้ฟังนโยบายของหมายเลข1กันแล้ว และในปีการศึกษานี้นะคะ เราจะจัดการลงคะแนนเสียง